ไอเทมที่แบบทำให้ผิวเราขาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดเทอมของหลายๆคนทั้งน้องๆมัธยมแล้วก็น้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ เชื่อว่าหลายคนนี่ปิดเทอมก็อยากที่จะดูแลตัวเอง ให้แบบว่าเออเปิดเทอมฉันจะแบบว่ามีผิวที่กระจ่างใสสวยปิ๊งปังวิงว้าวอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้คลิปนี้นัตตี้ก็เลยจะมาแนะนำไอเทมที่แบบทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ จริงๆที่รวบรวมมาในคลิปนี้จะเป็นสิ่งที่ราคาแบบว่าเหมาะกับน้องๆนักศึกษานะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าตัวที่แบบราคาสูงๆอ่ะนัตตี้จะไม่ได้หยิบมาพูดในคลิปนี้ และต้องบอกเลยนะคะว่าโดยพื้นฐานของตัวนัตตี้นัตตี้ไม่ใช่เป็นคนที่ขาวมาโดยกำเนิด คือเป็นคนที่แบบว่ามาทางพ่อเต็มๆเลยนะคะ คือพ่อนัตตี้จะเป็นคนที่ผิวคล้ำมาก แต่คุณแม่อาจจะเป็นคนที่ผิวขาวมาก คือลูกสาวไง ลูกสาวก็จะได้ไปทางพ่อนะคะ ส่วนนุอ่ะลูกชายก็จะได้ไปทางแม่แบบเต็มๆเลยนะคะนัตตี้ก็เลยเป็นคนที่ผิวคล้ำมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ว่าพอโตขึ้นเราเป็นสาวเรารู้จักที่จะดูแลร่างกาย ปะทินผิวทาครีมสครับผิวอาหารเสริมต่างๆ มันก็จะได้เท่านี้แหละนะคะ นี่คือแบบเป็นผิวที่น่าจะสุดๆของนัตตี้แล้วน่าจะแบบมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกันก่อนว่าพื้นฐานผิวของแต่ละคนเนี่ยส่งผลในเรื่องของสีผิวด้วยนะคะ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพื้นฐานเปลี่ยนเม็ดเลือดของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราดูแลให้ผิวเราสวยในแบบของเราดีกว่านะคะการที่เราจะมีผิวขาวสุขภาพดีผิวกระจ่างใสเนี่ยมันก็ต้องดูแลทั้งในเรื่องของภายในร่างกายของเรากินอาหารให้มีประโยชน์ แล้วก็ดูแลในเรื่องของภายนอกก็คือการบำรุงการทาครีมการสครับผิวอะไรต่างๆ ตัวแรกที่ตี้จะพูดถึงคืออาหารเสริมนะคะคืออาหารเสริมเนี่ยเป็นสิ่งที่ตี้ทานอยู่เป็นประจำแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง แต่ก็มีแบบว่าทานบ้างแล้วก็ลืมบ้างไม่ได้แบบว่าฉันจะต้องกินเยอะๆหอบอะไรมากมายขนาดนั้น คือจริงๆพวกที่มันมีประโยชน์กับร่างกายเรามันก็อยู่ในอาหารที่รับประทานอยู่ในแต่ละวันอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีที่เรารับประทานอาหารอะยังไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายของเราแล้วก็อาจจะต้องมีการแบบทานอาหารเสริมร่วม ส่วนอาหารเสริมที่ตี้เน้นหลักในช่วงนี้คือกินแล้วแบบเห็นผลจริงคือนัตตี้ชอบกินแกบ Grape Seed จริงๆนัตตี้มีทานอยู่สองยี่ห้อด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นของ Blackmore แล้วก็จะเป็น Mega We Care นัตตี้ทานของ Blackmore แล้วได้ผล เขาบอกว่าทานวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งทุกวันก็คือทานเช้าแล้วก็ทานก่อนนอนนะคะ เป็นกระปุกแก้วแบบนี้นะ ก็ทานมาหลายกระปุกแล้วเหมือนกัน เห็นผลดี คือมันไม่ได้ขาวแบบว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันทำให้ผิวเราใสขึ้นนะคะ คือผิวเรามันจะใสขึ้นนะคะ ใสขึ้นในแบบของเรานั่นแหละนะคะ ตอนนี้มาทานตัวนี้นะคะ Mega We Care เพราะว่าดูจากปริมาณมิลลิกรัมของเขาเนี่ยตัว Mega We Care น่ะจะเยอะกว่านิดนึง ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ตัว Blackmore จะเป็น หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะ ตัวนี้นัตตี้ทานวันละ หนึ่ง เม็ดแค่นั้น แต่ถ้าวันไหนทาน Blackmore ก็คือทานเช้ากับเย็น บางทีลืมก็ทานวันละเม็ดแค่นั้นเองนะคะ จริงๆทานวันละเม็ดก็พอแล้วล่ะเออ มาดูที่คุณสมบัติของ Grape Seed เขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณของเราโดยตรงเลย ช่วยเรื่องของแบบพวกแบบจุดด่างดำต่างๆ บนใบหน้าของเราก็สามารถช่วยได้นะคะ ลดริ้วรอยเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวของเรา หรือแม้กระทั่งช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดในร่างกายของเราให้ดีขึ้นนั่นเอง Grape Seed เป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งที่ดีมากที่ที่ชอบแล้วก็ทานแล้วมันเห็นผลในเรื่องของผิวใสจริงๆก็ลองไปทานดูนะคะใครที่สะดวกแบรนด์ไหนก็เลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะคะแต่สำหรับนัตตี้นัตตี้ทานสองแบรนด์นี้คือ Blackmore แล้วก็ Mega We Care นะคะทั้งสองเนี้ยซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ Boots Watsons ไปซื้อได้เลยนะจ๊ะสำหรับวิธีต่อไปนะคะดูแลภายในแล้วแล้วก็มาดูแลที่ภายนอกของเรานะคะนั่นก็คือเป็นพวกสมุนไพรต่างๆคือโดยส่วนตัวนัตตี้ชอบบำรุงผิวให้มันขาวขึ้นด้วยสมุนไพรนะคะนัตตี้ก็บอกมาหลายครั้งมากๆแล้วเหมือนกันนะคะก็จะเป็นพวกแบบซองต่างๆพวกนี้จะหาซื้อได้ง่ายๆตามเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะที่ชอบใช้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะมาดูที่ตัวแรกเลยดีกว่านะจ๊ะคือเป็นตัวนี้นะคะเฟซี่ตัวนี้เป็นมาร์คโคลนเย็นพอกหน้าสาหร่ายแล้วก็สครับผิวได้ด้วยนะคะคือจะบอกว่ามาร์คตัวนี้แล้วมันจะสบายมากผ่อนคลายผิวมากเพราะว่าเวลามาร์คคือมันจะเย็นแบบผ่อนคลายผิวหน้าเรามากๆเลยเหมือนกับจะไปช่วยกระชับรูขุมขนของเราด้วยนะคะตัวนี้เขาบอกว่าเพื่อผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในครั้งแรกด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์ผสานคุณค่าอันล้ำลึกจากสาหร่ายทะเลพันธุ์สีเขียวแกมน้ำเงินสดเข้มข้นนะคะเป็นสิ่งที่ถูกและดีนะคะแล้วก็ไป two in one ด้วยคือได้ทั้งสครับแล้วก็ได้ทั้งพอกหน้านะคะตัวนี้เนี่ยทิ้งไว้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นาทีแล้วก็ไปล้างออกนั่นเองแล้วก็ล้างหน้าตามปกติได้เลยนะคะมีขายที่เซเว่นด้วยนะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าตัวนี้ที่ซื้อที่โลตัสนะคะต่อไปอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้โคลน whitening จริงๆเขามีแบบซองด้วยแล้วก็มีแบบว่าเป็นหลอดด้วยนะคะอันนี้อ่ะนาตี้แบบซองมาให้ดูนะเห็นหน้าซองนะคะก็ตามชื่อของเขาเลยเป็นโคลน whitening แน่นอนว่าช่วยในเรื่องของผิวขาวนะคะส่วนผสมของเขาก็จะเป็นพวกแบบว่าสมุนไพรมีพวกขมิ้นชันนะคะแล้วก็จะมีสารที่เป็นประโยชน์กับผิวของเรานะคะพวก alpha arbutin พวกนาโน คิว เท็น อะไรแบบนี้นะคะนัตตี้ก็ไม่รู้ว่าเขามีจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันถูกมากๆเลยจริงๆสำหรับตัวนี้ตัวนี้ก็ดีนะก็คือพอกเสร็จก็เห็นผลว่าผิวมันกระจ่างใสวิ้งวาวขึ้นนะคะต่อไปจะเป็นครีมขัดหน้า whitening นะคะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า whitening คือนัตตี้กับมะขามเป็นอะไรที่ถูกกันมากเลยพวกแบบมะขามเปียกขัดผิวอะไรเงี้ยชอบมากๆนะคะยิ่งตัวนี้อ่ะเขาทำมาในรูปแบบซองด้วยคือจะเป็นตัวขัดหน้าแต่ว่าจะขัดหน้าไม่ได้แบบแสบผิวจะเป็นขัดหน้าแบบอ่อนละมุนประมาณนั้นนะคะแน่นอนว่ามะขามนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็เป็นช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เป็น เอช เอ ทำให้ผิวของเราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกแล้วก็ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะขัดเบาๆทั่วผิวหน้าแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักแบบว่าสามนาทีห้านาทีแล้วก็ล้างออกมีขายทั่วไปเช่นเดียวกันตัวสุดท้ายก็คือเป็นครีมขัดหน้าอีกแล้วนะคะเป็นครีมขัดหน้าของปทุมมาก็จะช่วยแบบขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนใบหน้าผิวจะดูแบบกระจ่างใสขึ้นนะก็เป็นส่วนผสมของพวกสมุนไพรต่างๆพวกที่เป็นซองๆแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นว่าฉันจะใช้ทุกตัวเลยทั้งขัดทั้งพอกทั้งมาร์กเต็มที่เลยเราเลือกใช้นะคะเราค่อยๆใช้ไปแบบสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือว่าสองสัปดาห์ต่อครั้งก็พอแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆการสครับผิวอะไรเงี้ยถามว่าดีไหมก็ดีอยู่แต่ว่าถ้าเราสครับมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นการแบบเหมือนไปรบกวนผิวของเราและอาจจะทำให้ผิวของเราระคายเคืองแล้วก็บอบบางมากกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้อยู่ใน ความพอดีนะคะ เป็นคนที่ชอบสครับผิวกายมาก พยายามบังคับตัวเองว่าสครับผิวกายบ้างนะจ๊ะ จะได้เอาขี้ไคลออกไปนะ และคือชอบ feel เวลาที่สครับเสร็จแล้วเนี่ยผิวมันจะลื่นเรียบเนียนมากเลยนะคะนัตตี้ชอบแบบเป็นเกลือ จริงๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ตี้มีอยู่ในห้องน้ำนะ มีสองแบรนด์ด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น A b o n n e Spa White C นะคะ จะเป็นแบบวิตามินซีนะ ตามแบบสีหลอดของเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ Yo Bell Moist Secret Shower Scrub นะคะ ตัวนี้จะเป็นสครับที่เป็นเกลือ คือเขาจะเป็นแบบครีมครีมนะคะ ก็คือสครับได้หมดเลยทั้งแขนขาบริเวณลำตัวหลังขาหนีบหรือจะเป็นรักแร้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นรักแร้นี่ต้องเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่ารักแร้เราค่อนข้างที่จะแบบอ่อนโยนบอบบางมากเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวตี้จะ insert ให้แล้วกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์เป็นไง เพราะตอนนี้มันเปียกมากเลย เอามาจากในห้องน้ำนะคะสครับนี้เนี่ยนัตตี้มีไว้ทั้งที่บ้านเก่าแล้วก็ที่บ้านใหม่นะคะ เพราะว่ามันใช้งานง่ายดีมาในรูปแบบของหลอดด้วย ซึ่งจริงๆเขามีรูปแบบซองด้วยใช่ปะถ้าจำไม่ผิด แต่ตัวนั้นจะเป็นเกลือแบบแห้งๆเลย แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกลือที่แบบว่าเป็นครีมครีมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บีบลงบนผิวแล้วก็สครับวนๆได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยสครับผิวเป็น three in one ก็คือเขาบอกว่าเป็น shower cream ก็คือเป็นครีมอาบน้ำได้ด้วย เป็น salt scrub แล้วก็เป็น moisturizing treatment นี่ก็คือเป็น three in one ของเขา ถ้าใครขี้เกียจนะคะ คือตัวเนี้ยสครับเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำล้างสบู่ออกอีกทีนึง แต่ว่าตัวเนี้ยสครับพร้อมกับอาบน้ำไปด้วย แล้วก็ล้างออกไม่ต้องแบบลงสบู่ซ้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าถึงนัตตี้ใช้ตัวนี้เนี่ยนัตตี้ก็ต้องลงสบู่ซ้ำอีกทีนึง ไม่รู้ว่ามันไม่ชินอ่ะ เออ แล้วแต่ลองไปเลือกดูนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าทั่วไป แต่ว่าตัวเนี้ยชิ้นที่สองบาทเดียวที่วัตสันนะคะ ไม่แน่ใจว่าโปรยังเหลืออยู่หรือเปล่าก็ลองไปสืบดูนะคะเขามีหลายสูตรด้วยนะคะ ดีมาก มาดูที่ตัวต่อไปนะคะ หลังจากที่เราแบบสครับผิวขัดผิวต่างๆเลยเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องของการบำรุงผิวด้วยนะคะ แน่นอนว่าตี้ชอบอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆบอกว่ามันดีมากเลยจะแกต้องลองเลย นี่ค่ะซิตรามะขามธนาคาค่ะ คือสูตรนี้เนี่ยจะเน้นไปเลยที่จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ มีส่วนผสมของมะขามสดและธนาคารบำรุงผิวด้วยคือเขาจะมีวิตามิน แล้วก็มีคอลลาเจนที่ผสมอยู่ในขวดนี้ด้วยนะคะ คือตัวนี้ทาลงไปก็จะซึมผิวไปเลย แล้วก็จะแบบผิวจะรู้สึกเย็นด้วยด้วยความเย็นของธนาคารเขาจะทำให้ผิวมันสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ เนื้อโลชั่นเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะ ส่วนผสมของมะขามธนาคารแล้วมันจะเป็นกลิ่นแบบมะขามกลิ่นธนาคารอะไรแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คือกลิ่นหอมอ่อนๆผ่อนคลายมากเลยทาเสร็จแล้วข้างนี้นะคะ จะบอกว่ามหัศจรรย์มากตรงที่ว่าทาแล้วผิวจะขาวขึ้น คือเขาจะ up ผิวขึ้นทันทีเลยหนึ่งสองสามนี่ค่ะ เป็นยังไงจ๊ะ ด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้ที่ทาซิตรามะขามธนาคารลงไป นี่แหละก็คือเป็นความสามารถพิเศษของซิตรามะขามธนาคารที่ทาแล้วจะทำให้ผิวขาวขึ้นทันที วิ่ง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 คือซึมเร็วมากไม่เหนียวและผิวออร่าขึ้นทันทีเลย ออร่าอีลีเดอร์ดีแท้ๆล่องรถจ้า ตัวนี้ทาที่บริเวณผิวกายนะคะ แขนลำตัวขา หลังรวมไปถึงช่วงบริเวณหน้าอกตรงนี้นะคะ หน้าไม่ต้องนะจ๊ะ เป็นแพ็กเกจใหม่ด้วยหาซื้อได้ง่ายตามสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยนะคะซิตรามะขามธนาคารนะจ๊ะ ไปลองดู ต่อไปนะคะคือเป็นสบู่ที่ใช้ชำระล้างร่างกายนะคะ แต่เป็นสบู่ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นได้ผิวใสขึ้นนะคะ คือตี้ชอบตัวนี้ในตอนนี้นะอันนี้จะเป็นของแบรนด์ไอซิกานะคะ แต่ว่าตี้ทิ้งถุงไปแล้วนะ เดี๋ยวตี้จะไปหารูปแล้วก็ขึ้นให้ที่ไหนสักที่หนึ่งซ้ายหรือขวานี้ ตัวนี้เป็นสบู่ที่อยู่ข้างในซองนี้ คือจะเป็นสบู่แบบเป็นก้อนประมาณเท่านี้อยู่ข้างในเต็มเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นก็คือหอมสมุนไพรมากเขาจะมีสมุนไพรหลายอย่างอันนี้ตี้จำไม่ได้ว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง แต่ว่าจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องผิวโดยตรงเลยนะคะ ชอบตรงที่ว่าเวลาที่เราถูสบู่นะ จะได้ขัดผิวสครับผิวไปด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยตรงนี้เขาจะช่วยแบบว่าสครับผิวของเราได้ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปสครับผิวถูผิวอะให้เราอะเอาไปใส่น้ำก่อนนะ ก็คือเอาไปใส่น้ำแล้วก็แบบใช้มือถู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 แบบนี้ให้เขาเกิดฟองขึ้นมาค่อยมาถูที่ผิวของเรา ถ้าไม่ใส่น้ำแบบไม่ทำให้ผ้าตัวนี้อ่อนนุ่มเนี่ยอาจจะไปแบบว่าบาดผิวของเราเจ็บเกินไป และชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราด้วย เวลาถูแล้วจะเย็นผิวมากอารมณ์เหมือนเราทาแป้งเย็นนะคะ เวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเช็ดตัวก็ยังแบบรู้สึกเย็นอยู่ มันเหมาะมากเลยแล้วแบบช่วยทำให้ผิวขาวช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะ ของไอซิกาหอมมากเนี่ยนี่ก็หอมมากเลย ไอเทมต่อไปนะคะสุดท้ายนะคะ คือเราเนี่ยทั้งขัดผิวพอกผิวมาร์กผิวทาผิวบำรุงผิวต่างๆ แต่มันจะเป็นศูนย์ถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดเลยนะคะ เพราะว่าเราน่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องเจอแสงแดด และแสงแดดเนี่ยเขาเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ผิวเราคล้ำเสีย เพราะฉะนั้นเราต้องทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ครีมกันแดดผิวหน้า จริงๆ ครีมกันแดดผิวหน้าเนี่ยเราก็เลือกได้ตามที่เราสะดวกเลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าในเซเว่นอะไรอย่างงี้ก็มีขายทั่วไปในห้างสรรพสินค้าก็มีขาย ส่วนนัตตี้จะมีที่ใช้อยู่ จริงๆมันก็ไม่ใช่แบบราคาถูกมากนะคะ แต่ว่านัตตี้อยากหยิบมาพูดว่านัตตี้ใช้จริงๆนะคะ ก็จะมีตัว Anessa เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อแบบน้ำน้ำน้ำนมหน่อยนะคะ ก็จะแบบใช้งานง่ายแล้วก็ไม่เหนอะนะคะ ตัวต่อไปคือตัว Biore Coverage Base ยู วี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก คือตัวนี้เนี่ยจะทาแล้วแบบเหมือนเป็น บี บี ในตัวนะตี้ชอบทาตัวนี้ไปวิ่งออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น Eucerin นะคะ แล้วก็เลือกใช้ตามที่เราแบบว่าถนัดเลือกใช้ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ที่สำคัญคือห้ามลืมทานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะสูญเปล่าถ้าเราไปเจอแสงแดดโดยที่เราไม่ทากันแดดและผิวของเราจะคล้ำเสีย แน่นอนจุดด่างดำก็จะชัดขึ้น อาจจะเป็นแบบฝ้ากระมาโอ้โห รักษากันยากไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นทาครีมกันแดดด้วยนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่เรตี้รวบรวมมาให้กับน้องๆได้ฟังกันนะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยไม่ต้องแบบซีเรียสมากว่าเออฉันจะต้องแบบขาวแบบคนนู้นขาวแบบคนนี้นะคะ เราอย่าเอาตัวเราเองอะไปเปรียบกับใครนะคะ แล้วก็คือแบบผิวดีผิวขาวกระจ่างใสในแบบของตัวเราเองนะคะ คือนัตตี้ก็ไม่ใช่คนขาวที่บอกไปนะคะ แต่ว่ามันก็ดีมากกว่าแต่ก่อนที่เราไม่ดูแลร่างกาย ไม่ดูแลผิวของเรานะคะ แต่นอกจากสิ่งที่นัตตี้มาบอกในคลิปนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีพวกแบบเซรั่มเอยครีมเอยที่ทาบริเวณผิวหน้านะคะ แต่ว่านัตตี้ไม่ได้หยิบมาพูดในคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้นัตตี้จะเน้นแบบว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาละกันนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้า บ๊ายบาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ